ต่อไปนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนกันต่อนะคะ ในเรื่องของการ เมื่อวานเราได้เรียนในเรื่องของการคูณจำนวน เลขหลายหลักกับ1หลักใช่ไหมคะ คูณเลข2หลักกับจำนวนที่มากกว่า2หลักนั่นเองนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เรามาดูการคูณเลขที่ลงท้ายด้วย การคูณกับจำนวนที่ลงท้ายด้วยเลข0นั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 10 20 30 100 300 400 1,000 2,000 หรือว่าจำนวนที่มากกว่านี้ก็ตามนะคะ เรามีวิธีการคูณที่ง่ายมากนะคะ ดังนั้นนักเรียนเรามาดูกันเลยค่ะว่าเราสามารถหาคำตอบได้อย่างไรนะคะ เมื่อต้องคูณตัวเลขใดๆกับจำนวนที่ต้องลงท้ายด้วย เลข0นะคะ อย่างแรกเลย 315 คูณกับ 30 นะคะเห็นไหมคะว่า 30 ลงท้ายด้วยเลข0นะคะ ดังนั้นเรามีวิธีการคูณ ที่ง่ายมากอยู่นั่นเองนะคะเราอย่างแรกเราสังเกตก่อน 30 มันเกิดมาจาก การที่3คูณ10นะคะ เราก็แยกออกจากกันก็จะกลายเป็น 15คูณ3คูณ10นะคะ ได้เหมือนกันเลยนะคะ เราก็แยกออกจากกันนะคะ ต่อไปเราก็พออยู่ในรูปของการคูณนะคะ เราสามารถคูณตัวไหนกันก่อนก็ได้เลย หน้าที่นี้นะคะครูจะคูณ 315 กับ 3 ก่อนนะคะ เพราะก่อนหน้านี้เราเรียนไปแล้วการคูณเลข หลักเดียวนะคะ กับจำนวนเลขที่มีหลายหลักนะคะ ก็จะได้เป็น 315 คูณ 3 ก็จะได้เป็น 945 นะคะ ก็คูณ 10 ทีนี้เราลองตัด0ออกไปก่อนนะคะ 945 คูณ 1 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 945 เหมือนกันใช่ไหมคะ แล้วทีนี้เราก็นำ0ที่เราตัดไป1ตัวเนี่ยมาเติมได้เลย ก็จะกลายเป็น 9,450 นะคะ ก็คือคำตอบที่ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไม่ต้องตั้งคูณให้ยุ่งยากเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างที่2กันเลย 90 คูณด้วย 123 นะคะ เรามาดูกันเลย 90 ใช่ไหมคะ ลงท้ายด้วยเลข0 ดังนั้นเราสามารถแยกได้เป็น 9 คูณอะไรได้ 90 คะ9คูณ10นั่นเองค่ะหรือว่าจะเป็น10คูณ9ก็ได้นะคะได้เหมือนกันเราก็มากระจายเลยก็เป็น10คูณ9คูณ123นะคะ ต่อไปเราก็คูณอะไรกับ จำนวนใดกับจำนวนใดดีคะ ต้องคูณ10เลยไหม ไม่ต้องก่อนนะคะเราคูณ9กับ123ก่อนเลยนะคะ10เอาไว้คูณขั้นตอนหลังสุดเลยนะคะ9คูณ123ได้ 1,107 นะคะต่อไปเราก็ทำการคูณ10กับ 1,107 เลยเหมือนที่ครูสอนไปก่อนหน้านะคะ เราแบ่งศูนย์เอาไว้ก่อนนะคะเราเอา1มาคูณกับ 1,107 ก่อนนะคะ1คูณกับ 1,107 ก็ได้ 1,107 ใช่ไหมคะแล้วก็นำศูนย์มาเติมที่เราได้เว้นไว้เมื่อกี้นะคะก็จะได้คำตอบก็คือ 1,170 นั่นเองค่ะ หรืออีกหลักหนึ่งนะคะ ให้เข้าใจ อ่านได้อย่างรวบรัดขึ้นนะคะเดี๋ยวมาดูตัวอย่างต่อไปกันเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ มีวิธีการคิดเหมือนกันเลยนะคะเพียงแต่ว่าเอาง่ายๆเลยให้เราจำไว้ว่าให้เรานำ96นะคะ ตัวคูณของ มาคูณกับ3นะคะคำตอบได้เท่าไหร่เราก็แค่เติม0เพิ่มขึ้นไปนะคะก็จะได้คำตอบเหมือนกันนะคะ เรามาดูเลยนะคะก็จะเป็น96คูณ3คือ100เห็นไหมคะว่าเอา96มาคูณกับ3ได้เลยนะคะ ซึ่งได้เท่ากับ288คูณ100 288คูณ100เหมือนที่ครูบอกว่าเราก็สามารถแบ่งได้เลย288คูณ1ก็ได้288ใช่ไหมคะก็นำ0อีก2ตัวข้างหลังมาเติมเพิ่มได้เลยก็เป็น 28,800 นั่นเองนะคะที่เรา ต้องจำไว้นะคะก็คือสามารถนำจำนวน มาคูณกับตัวเลขได้เลยนะคะแล้วก็0มีเท่าไหร่นะคะเราก็ค่อยมาเติม ทีหลังได้นะคะคำตอบที่ได้ถูกต้องแน่นอนนะคะนั่นก็คือ 28,800 นั่นเองนะคะ ไปตัวอย่างที่ 4 1,255 คูณ 9,000 นักเรียนไม่ต้องตกใจนะคะว่าเลขเยอะจังนะคะเหมือนที่ครูสอนไปก่อนหน้าเลยเราก็เก็บศูนย์เอาไว้ก่อนนะคะเก็บศูนย์เอาไว้ก่อนก็เอา1,225 คูณกับ 9 แค่นั้นเองนะคะ ซึ่ง 9,000 นะคะก็มาจาก 9 คูณอะไรคะ คูณ 1,000 นั่นเองใช่ไหมคะ เราก็กระจายได้เลย 1,255 คูณ 9 คูณ 1,000 เราก็นำ 1,255 คูณ 9 ได้เลยนะคะ ได้ 1,100 ได้ 11,295 นะคะ ซึ่งการคูณเลขหลายหลักกับเลข1หลักครูสอนไปก่อนหน้าแล้วครูเชื่อว่านักเรียนทำได้เลย นักเรียนสามารถทำได้นะคะ นักเรียนสามารถคิดทดได้เลย ก็จะได้ เมื่อเราได้ขั้นตอนนี้แล้วนะคะ เหมือนเดิมเลย 11,295 คูณ 1 ใช่ไหมคะ ก็ได้จำนวนเดิมใช่ไหมคะ เพราะว่าไม่ว่า 1 คูณกับเลขจำนวนใดๆ ก็จะได้เลขตัวนั้นนะคะ และ 0 มีกี่ตัว 0 มี 3 ตัว เราก็นำมาเติมได้เลย ดังนั้น 1,255 คูณ 9,000 ก็ได้ 11,295,000 นั่นเองค่ะ และเราเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ